และสำหรับคลิปนี้นะครับผมได้รวมนะครับรถกระบะนะครับสำหรับสายพ่อค้าแม่ค้านะครับจะมีรถอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไป ครับมาพบกับเจ้าคันแรกเลยนะครับกับ Toyota Hilux Vigo นะครับคันนี้รถปี สองพันห้า นะครับราคาเปิดประมูลหน้าลานอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน บาทครับ และสำหรับคันนี้นะครับเป็น Ford Ranger นะครับรถปี สองพันห้า นะครับราคาเปิดประมูลหน้าลานอยู่เพียง เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ และลำดับต่อมานะครับเป็นเจ้า Toyota Hilux Tiger นะครับคันนี้นะครับรถปี สองพันสี่ นะครับราคาบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ครับ เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ และสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับคันนี้รถปี สองพันห้า นะครับราคาเปิดประมูลหน้าลานนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ ครับและสำหรับลำดับต่อมานะครับเป็น Mitsubishi Triton นะครับคันนี้รถปี สองพันสิบสอง นะครับราคาเปิดประมูลหน้าลานอยู่เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นครับ ครับและสำหรับคันสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเจ้า Isuzu D-Max นะครับคันนี้รถปี สองพันเจ็ด นะครับสภาพค่อนข้างโอเคนะครับคันนี้ราคาเปิดประมูลอยู่เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับรถไฮไลท์นะครับที่ผมและทีมงานคัดมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะครับเอาใจสายกระบะเรานะครับและสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังหารถไปใช้งานนะครับไม่ว่าจะเอาไปค้าขายนะครับเอาไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับหรือเอาไปทำประโยชน์เอาไปทำกำไรก็ตามนะครับเรายังมีรถให้คุณได้เลือกอีกมากมายเลยนะครับที่บริษัทสยามอินเตอร์การประมูลนะครับเรามีประมูลรถทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับและสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถนะครับเข้ามาดูรถได้ทุกวันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ